สำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะก็คือเรื่องสุภาษิตคำพังเพยและสำนวนไทยค่ะอย่างที่ครูได้เกริ่นนำในช่วงแรกนะคะสุภาษิตคือบอกให้ทำและห้ามไม่ให้ทำคำพังเพยคือปเปรียบเทียบแบบประชดประชันและสำนวนไทยก็คือสั้นกระชับและต้องตีความหมายนะคะไม่ได้จะเข้าใจได้ทันทีนะคะมาดูกิจกรรมของเรากันเลยค่ะ ภาพแรกค่ะพูดไปสองไผยเบี้ยนิ่งเสียจุดจุด,จดทองเติมอะไรใส่ดีคะภาพแรกเป็นภาพแรกเป็นตำลึงค่ะภาพแรกคือตำลึงถูกไหมคะภาพที่สองคือภาพที่สองคือผักบุ้งภาพที่สามคือแครอทพูดไปสองไผเบี้ยนิ่งเสีย ตำลึงทองค่ะต้องเขียนว่าตำลึงนะคะแปลว่าพูดไปก็เปล่าประโยชน์เหนื่อยเปล่าๆนะคะไม่พูดเสียยังจะดีกว่านะคะภาพต่อไปเลยค่ะปึ๊บแพ้เป็นจุดจุดจุดชนะเป็นมนันข้อนี้ตอบอะไรดีคะตอบว่าแพ้เป็นพระค่ะ ชนะเป็นมารหมายความว่าให้เรายอมสงบศึกไปซะอย่างจะดีกว่านะคะถ้าถ้าการที่เราประทะกันแล้วจะเกิดความเสียหายรุนแรงบาดหมางใจกันเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งที่ยอมเป็นฝ่ายแพ้ต่างหากนะคะที่ยอมที่จะสงบสึกนั่นแหละค่ะคือผู้ที่ชนะอย่างแท้จริงแพ้เป็นพระชนะเป็นมารน,นั่นเองค่ะภาพต่อไปค่ะ น้ำตาลใกล้จุดๆใครจะอดใจได้น้ำตาลใกล้อะไรคะมีหนูมีแมวมีมดน้ำตาลต้องคู่กับมดถูกต้องคะ่ะน้ำตาลใกล้มดใครจะอดใจได้นะคะก็ อันนี้เปรียบเทียบถึงผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายเนี่ยเป็นมดผู้หญิงเป็นน้ําตาลหรือผู้หญิงบางผู้ชายเป็นน้ําตาลผู้หญิงเป็นมดคือผู้หญิงผู้ชายค่ะเวลาอยู่ใกล้กันนะคะมันมีความเสี่ยงมีโอกาสสูงที่จะเกิดเรื่องเสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะเปิดโอกาสนี้เลยดีกว่านะคะภาพต่อไปค่ะเปึ๊บเข้าตามตรอกออกตามจุดจุดจุด คำตอบของข้อนี้คืออะไรคะภาพแรกเป็นรูภาพที่สองปร,ประตูภาพที่สามเป็นพโพรงคําตอบของข้อนี้ก็คือเข้าตามตรอกออกตามประตูนั่นเองค่ะเข้าตามตรอกออกตามประตูนะคะหมายถึงหมายถึงการแต่งงานที่ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีทำอะไรทำให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ เช่นผู้หญิงผู้ชายที่จะอยู่กินร่วมกันฉันสามีภรรยาเนี่ยคะ่ะจะต้องแต่งงานให้ถูกต้องนะคะไม่ควรจะลักลอบอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะภาคต่อไปค่ะเึ๊บเห็นจุดจุดจุดขี้ขี้ตามจุดจุดจุดข้อนี้ต้องตอบว่าอะไรดีคะมีช้างมีสุนัขมีเสือต้องตอบว่า เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างนั่นเองค่ะเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างช้างนี่ก็คือหมายถึงคนร่ํารวยมั่งมีคนใหญ่คนโตนะคะในเมื่อเราเนี่ยไม่เทียบเท่าเขาก็อย่าทําตัวเทียบเท่าเลยดีกว่านะคะไม่ใช่ว่าเห็นคนรวยเขาซื้อเพชรซื้อพลอยซื้อแหวนซื้อของมีค่าประดับประดาซื้อโทรศัพท์แพงๆเนี่ยเราไม่ซื้อก็ได้ในเมื่อเราไม่มีตามเขาในเรื่องนี้ก็คือเห็นคนรวยเขาซื้ออะไร ะะเราก็ไปทำตามเขานั่นมันทำให้เราลำบากนั่นเองค่ะภาพต่อไปค่ะนะคะเข้ากาันเป็นจุดๆเป็นขลุย่ยภาพนี้คือตอบอะไรดีคะตอบว่าเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยค่ะหมายถึงพูดถูกคอกันดีนะคะพูดถูกคอกันดีภาพต่อไปเลยค่ะลกูก ภาพนี้นะคะคนรักเท่าผืนจุดจุดจุดคนชังเท่าผืนจุดจุดจุดต้องเติมสองคำที่ต่างกันด้วยนะคะภาพนี้ก็คือคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสือค่ะคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสือหมายความว่าคนเราเนี่ยนะคะ คนที่รักเนี่ยมีน้อยค่ะส่วนคนที่ไม่ชอบเราไม่จริงใจต่อเราเนี่ยมีมากกว่าคนที่รักที่จริงใจกว่าเราค่ะภาพต่อไปเลยค่ะต่ำน้ำจุดจุดจุดละลายแม่น้ำภาพนี้ตอบอะไรดีคะมีปลามีน้ำผึ้งมีพริกภาพนี้คือ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนั่นเองค่ะตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหมายความว่าการลงทุนอะไรไปเนี่ยกลับไม่ได้ผลประโยชน์กำไรกลับคืนมามีแต่ขาดทุนเสียเปล่าโดยเปล่าประโยชน์ไปเลยนะคะภาพต่อไปค่ะรักดีหามจุด,จดรักดีหามจัว่วรักชั่วหามจุดจุดจุดหามอะไรคะมีกระสอบข้าวมีอิดมีเสา นั่นก็คือรักดีหามจัวรักชั่วหามเสาจัวมันเบาเสามันหนักผู้ที่ไยดีเนี่ยก็จะอยู่อย่างสุขสบายส่วนผู้ที่ไยไม่ดีใยชั่วก็จะอยู่อย่างยากลำบากนั่นเองค่ะภาพต่อไปค่ะพออ้าปากก็เห็นลิ้นจุดจุดจุดลิ้นงูลิ้นไก่ข้อนี้ตอบ ลิ้นไก่นะคะพออ้าปากก็เห็นลิ้นไก่หมายความว่ารู้เท่าทันกันค่ะภาพต่อไปค่ะป๊บอันนี้คือกบในกะลาครอบนะคะกบในกะลาครอบอ่าเขียนไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ กบในกะลาครอบหมายถึงคนที่ไม่ยอมเปิดโลกกระนัดรู้มีความรู้เพียงน้อยนิดแต่อ้อวดว่าตนเองเนี่ยรู้มากแล้วก็ไม่ยอมเปิดใจรับไม่ยอมเปิดตาเปิดหูเปิดตาดูโลกกระนัดข้างนอกเลยเขาเรียกว่าคนประเภทนี้ว่ากบในกะลาครอบนั่นเองค่ะภาพต่อไปค่ะภาพนี้คือ มีผู้หญิงมีแมวแล้วก็มีปลาภาพนี้คือฝากปลาไว้กับแมวหรือฝากปลาย่างไว้กับแมวนะคะหมายความว่าฝากสิ่งที่มีค่าของตนเองเนี่ยไปไว้ใจคนผิดค่ะไว้ใจคนผิดทําให้เราเนี่ยเกิดค,ความเสียหายได้นะคะภาพนี้ฝากปลาไว้กับแมวแมวมันก็ต้องกินปลาอยู่แล้วค่ะภาพต่อไปค่ะภาพนี้มีเด็กหญิงและเด็กชาย จับปูใส่กระโดงค่ะภาพนี้คือจับปูใส่กระโดงใส่แล้วเป็นยังไงคะไตออกมาเหมือนเดิมค่ะใช้กับเด็กที่ดื้อที่ซนนะคะไม่ว่าจะาทำอย่างไรเนี่ยก็ จะไปอยู่ดีคือวุ่นวายนะคะเอาเข้ามาก็ออกไปเอาเข้ามาก็ออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะเหมือนอย่างเช่นนักเรียนชั้นมหนึ่งของครูนี่นะคะเวลาครูบอกให้เข้ามาห้องพอบอกไปปุ๊บคนอื่นคนอีกคนก็ออกไปพอเอาอีกคนเข้ามาปุ๊บอีกคนก็ออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะภาพต่อไปค่ะอา้าวขอโทษค่ะภาพต่อไป กินบนเรือนขี้รถบนหลังคาค่ะกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาหมายความว่าไม่รู้จักกระตันยูรู้คุณแถมยังนำเรื่องเดือดร้อนมาสู่อีกนะคะไม่น่ารักเลยแบบนี้ไม่เอานะคะภาพต่อไปค่ะมีคนพายเรือแล้วก็มีคนนอนร้องเพลงอยู่อย่างสบายใจนี่คือ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำไม่ช่วยเขาแล้วยังขัดขวางเขาให้เขาทำงานนด้ยากลำบากกว่าเดิมอีกค่ะนิสัยแบบนี้ไม่ดีเลยไม่เอานะคะภาพต่อไปค่ะภาพสุดท้ายแล้วนะคะนี่คือภาพสีซอให้ควายฟังการสีซอให้ควายฟังก็คือคนที่ไม่ไม่ไม่ยอมรับไม่รับฟัง เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเปล่าประโยชน์ที่จะพูดเปล่าประโยชน์ที่จะทําการใดให้นะคะในเมื่อเขาไม่ฟังนี่ก็คือสํานวนสุภาษิตคําพังเพยที่นํามาให้นักเรียนได้เรียนรู้และทบทวนกันนะคะมีทั้งหมด17คําคค่ะมีที่จริงเนี่ยมีเยอะกว่านี้อีกเป็นร้อยเป็นเท่าไหร่ เยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าไม่สามารถนํามาให้นักเรียนเรียนรู้ได้หมดเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องศึกษาค้นคว้าเองด้วยตัวเองด้วยนะคะหากมีข้อสงสัยในข้อใดก็ปรึกษาถามคุณครูได้นะคะยินดีให้คําปรึกษากับนักเรียนทุกคนค่ะสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ